ณปัจจุบันเนี้ยตอนเนี้ยเราเปิด FATBOY design เริ่มต้นมาก็ 12 ปีแล้วตอนเนี้ย FATBOY design ไม่เคยเป็นคู่แข่งกับใครเลย FATBOY design เป็นคู่แข่งกับตัวเองกับพวกเราเองว่าเราจะทำอะไรเล่นอะไรทำยังไง เพราะฉะนั้น Fatboy ก็อยากให้มันเป็นอย่างเงี้ย ต่อไปเหมือนกับ วันแรกที่เราเริ่มวันที่เราหลงและวันที่เรารู้ Fatboy ครับเรา support ทุกอย่างกับ คนที่เล่นรถ มอเตอร์ไซค์ ที่เป็น custom คนที่จัดงานเกี่ยวกับรถ เรา support อย่างที่ผมบอกว่ามันคือ culture มันคือวัฒนธรรม เราอยากจะเป็นแบบนี้ต่อไป และเรายินดีที่จะ support เพื่อนๆคราวนี้เราอยากจะ ขอบคุณ ลูกค้า ที่ support เราที่ไว้ใจเรามา เพราะลูกค้าเราก็ไม่ได้เยอะหรอกครับแต่ก็ไม่ได้น้อย ในปีนี้ครับเราก็เลยอยากจะกลับมาจัด งาน reunion ของ FATBOY design ครบรอบ 12 ปีครับผม เราจะจัดขึ้นในเดือนธันวาคม วันที่ 16 ที่ Moon Eye Skate Park อยากจะให้มาสนุกด้วยกันครับ ผมเตรียมทุกอย่างไว้ให้พวกท่าน รวมถึงคนที่ไม่ได้เป็นลูกค้า ซึ่งผมเรียนเชิญทุกท่านที่รักใน Custom Culture รักในมอเตอร์ไซค์ที่เป็น Chopper Old School Bobber หรืออะไรก็ตาม whatever อยากให้มาจอยกันที่งาน ซึ่งในงาน มันไม่ใช่แค่ดื่มกินอย่างเดียวครับ มันมีมิตรภาพใหม่ๆที่พร้อม ให้พวกคุณได้มา เสพกันในงานด้วยนะครับเพื่อนใหม่พี่ใหม่ คนเล่นรถกลุ่มใหม่ วันที่ 16 ธันวาคม แล้วเจอกันครับผม 16 ธันวา